ค่ะสวัสดีพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันพระค่ะวันสำคัญของพี่น้องชาวพุทธของเราทุกท่านนะคะ ค่ะกลับจากทำบุญมาแล้วก็คุณแม่ก็มาไลฟ์ผ้าต่อค่ะ เป็นผ้าห่มวันนี้ คุณแม่มีผ้าห่มนาโนแบบ ค่ะผ้าห่มนาโนนะคะ ความยาวหกฟุตนะคะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ นิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะคุณแม่มาโปรนะคะ ค่ะมาโยนแล้วค่ะ โปรพิเศษแล้วค่ะ ค่ะวันนี้โปรผ้าห่มค่ะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ขายขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ โยนต้นทุนนะคะ ค่ะ คุณแม่โปรแล้วค่ะร้อย ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะโปรค่ะ ค่ะผ้าห่มนาโนค่ะ ความยาวหกฟุตนะคะ ค่ะสวยค่ะ ความยาวหกฟุตค่ะห่มสองคนได้ค่ะ เป็นผ้าปูเตียงเลยก็ได้นะคะ มันนุ่มมากค่ะ คุณแม่เอาปูที่นอนเลยค่ะ เพราะว่าผ้ามันนุ่มค่ะ ค่ะลายน้องการ์ตูนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งไออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้คุณแม่โปรพิเศษนะคะ ค่ะละ ค่ะหมายเลขห้าค่ะ ค่ะหมายเลขห้านะคะจำหมายเลขให้ได้นะคะ ท่านทักมาหาคุณแม่นะคะ ค่ะผ้าห่มนาโนความยาวหกฟุตค่ะกว้างค่ะ ร้อยแปดสิบคูณสองร้อยนะคะ ความยาวความกว้างนะคะร้อยแปดสิบคูณสองร้อยค่ะ เป็นสีกรมนะคะ ค่ะวันนี้โปรพิเศษค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ แม่โปรผ้าห่มแล้วนะคะ ห่มอุ่นห่มดีมากค่ะ เนื้อไม่ออกมาติดอันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะเนื้อไม่แตกไม่ปุยออกมาติดไอ เนื้อตัวของเรานะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบวันนี้โปรพิเศษนะคะ ค่ะโปรพิเศษแล้วค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะวันนี้นะคะ ค่ะโปรโปรแล้วค่ะ ค่ะอากาศหนาวอากาศเย็นมาแล้วค่ะ เดือนตุลาคมนี้ค่ะ มีแต่ความหนาวกับความเย็นค่ะเข้ามาเยี่ยมเยียนเรานะคะ ค่ะโอกาสหนาวอากาศหนาวมามากแล้วค่ะ ค่ะบ้านของคุณแม่มีหนาวแล้วนะคะ ตอนเช้าหนาวนิดๆนะคะ ถ้าถึงฤดูกาลจริงๆค่ะ ผ้าห่มอากาศเย็นๆมามากๆนี่ค่ะ ผ้าห่มจะวิ่งราคาจะขึ้นนะคะ ไม่ใช่ขายราคานี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ร้อยห้าสิบวันนี้โปรค่ะ รอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะยาวสองเมตรนะคะ ค่ะร้อยแปดสิบคูณสองร้อยนะคะ ความกว้างค่ะกว้างร้อยแปดสิบนะคะห่มได้สองคนเนื้อให้มาติดตัวนะคะ แนบเนื้อดีค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ผ้านาโนค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ ความใหญ่ของผ้านี่ค่ะ นิ่มมากค่ะ แล้วก็ ค่ะเนื้อสวยเนื้องามนะคะ เนื้อนิ่มนะคะ เป็นผ้านาโนค่ะ น้องหมีนะคะ ลายการ์ตูนนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ร้อยห้าสิบวันนี้รอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะเป็นผ้ารอบโปรนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะคุณแม่บ้านค่ะเอาไว้ต้อนรับฤดูหนาวนะคะช่วงหน้าหนาวเข้ามานี้ค่ะถึงฤดูกาลจริงๆผ้าห่มจะแพงนะคะ ค่ะราคาวันนี้โปรโมชั่นค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะรอบโปรนะคะ ค่ะรอบโปรค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รอบโปรโมชั่นค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะผ้าห่มนาโนนะคะ ค่ะยาวสองเมตรนะคะค่ะ ค่ะยาวสองค่ะสอง ค่ะหกฟุตนะคะห่มได้สองคนนะคะผ้าห่มนาโนค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรอบโปรโมชั่นวันนี้ค่ะเนื้อผ้านุ่มมากค่ะน่าสัมผัสน่าลองนะคะ ค่ะฤดูกาลฤดูหนาวเข้ามาแล้วค่ะตุลาแล้วก็พฤศจิกามีแต่จะหนาวเข้ามา เข้ามาหาเรานะคะเข้ามาใกล้ตัวนะคะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะผ้าห่มนาโนวันนี้ค่ะคุณแม่โปรโมชั่นแล้วค่ะ ค่ะรอบโปรนะคะ ค่ะมองหาผ้าห่มสวยๆค่ะเอาไว้ห่มช่วงเดือนหน้าหนาวจะเข้ามานะคะ ค่ะถ้าซื้อหน้าหนาวแท้ๆก็มันจะแพงค่ะ ค่ะเดือนฤดูหนาวค่ะผ้าห่มจะแพงนะคะ ค่ะจะไม่ได้ราคานี้นะคะเพราะว่าซื้อผ้าห่ม ซื้อผ้าห่มยามหนาว สิแพงเลยค่ะ เหมือนซื้อผ้ากันฝนหน้าฝนอะไรค่ะของมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยค่ะ ค่ะหมายเลขสี่นะคะรหัสสี่นะคะ ค่ะออกโทนสีม่วงค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้รอบโปรโมชั่นค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะผ้าห่มนาโนค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะผ้าห่มนาโนผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะนาโนผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะผ้าห่มนาโนค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ สีนี้ออกสวยนะคะออกโทนสีม่วงๆนิดหนึ่งนะคะถ้าอยากได้สีไหนก็โทรบอกโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่วันนี้โปรโมชั่นผ้าห่มนาโนเลยนะคะคุณแม่โปรแล้วค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะค่ะนิ่มทุกผืนค่ะค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะความยาวอยู่ที่หกฟุตนะคะคุมเตียงได้นะคะเนื้อเวลาซักมันจะไม่แตกไม่ปุยออกมาติดเนื้อติดตัวของเราทำให้ระคายเคืองนะคะเนื้อผ้านิ่มหนาไอหนาแน่นนะคะ ค่ะนิ่มหนาแน่นค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะความยิ่งใหญ่คือนุ่มนวลนิ่มค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายไอสีค่ะสีนี้เป็นสี สีเขียวมิ้นท์นะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะสีเขียวมิ้นท์นะคะสวยนะคะ ค่ะวันนี้โปรโมชั่นค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะผ้าห่มโปรโมชั่นรอบโปรนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะท่านอยากไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมมากนะคะค่ะผ้าห่มนาโนนะคะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นผ้าห่มนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะขนเนี่ยค่ะนิ่มมากนะคะน่าสัมผัสนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะผ้าห่มนาโนนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะผ้าห่มนาโนนะคะค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ค่ะนาโนนะคะ ค่ะโยนทุนค่ะคุณแม่โยนทุนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สวยนะคะค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนาโนค่ะผืนใหญ่นะคะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไม่ขายขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้คุณแม่โปรนะคะ ค่ะโปรค่ะโปรโมชั่นนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนาโนผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะนาโนผืนใหญ่ผืนกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะท่านจะเอารหัสไหนโทรทักบอกคุณแม่นะคะ ค่ะผืนนี้รหัสสิบสองนะคะ ค่ะสีน้ำตาลเนี่ยค่ะมันหลุดออกคุณแม่ไม่ได้ ค่ะรหัสสิบสองนะคะผืนนี้ค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะความยาวหกฟุตค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อยนะคะคือความยาวหกฟุตนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้โปรโมชั่นผ้าห่มนาโนค่ะท่านอยากไปเป็นของฝากของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราหรือเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ ค่ะวันนี้เป็นผ้าห่มนาโนลดพิเศษนะคะค่ะเป็นโปรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะวันนี้ค่ะโปรนะคะ ค่ะเวลาซื้อผ้าห่มนะคะถ้าซื้อช่วงหนาวนะคะ ค่ะอากาศเย็นมาค่ะผ้าห่มจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะเตรียมค่ะเตรียมไว้บ้านเยอะๆนะคะ ค่ะจะเป็นของขวัญของฝากที่ ดีที่สุดค่ะ ค่ะจะเป็นของขวัญของฝากแต่ดีที่สุดนะคะ ค่ะผืนนี้หมายเลขสิบห้านะคะ ค่ะคุณแม่มันหมายเลขมันติไอหลุดออกค่ะผืนนี้หมายเลขสิบห้าค่ะ นาโนผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะผ้าห่มนาโนวันนี้ค่ะลดพิเศษนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะลดพิเศษนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสนใจโทรทักคุณแม่ก็มาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าห่มสวยนะคะค่ะผ้าห่มนาโนค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะใหญ่กว้างค่ะเป็นคลุม เป็นคลุมปูที่นอนได้นะคะคลุมเตียงได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนาโนวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ โปรโมชั่นค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ รหัสสิบห้าผืนนี้ค่ะรหัสสิบห้านะคะ ถ้าโทรบอกคุณแม่ก็โทรบอกว่ารหัสไหนก็บอกรหัสด้วยนะคะเดี๋ยวคุณแม่จัดตามที่ท่านทักมานะคะ ผืนนี้รหัสเจ็ดค่ะ ค่ะผืนนี้รหัสเจ็ดนะคะ ค่ะรหัสเจ็ดค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงนะคะดอกไม้เป็นสีครีมนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะนาโนยิ่งใหญ่ผ้าห่มนาโนลดพิเศษโปรโมชั่นพิเศษวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ท่านจะไปเป็นของฝากของขวัญให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราหรือญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะนาโนค่ะร้อย ค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนาโนผืนใหญ่นะคะผ้าห่มนาโนค่ะ ค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะนิ่มค่ะห่มสบายตัวนะคะนิ่มมากค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะผ้าห่มพวกนี้ค่ะนิ่มมากค่ะค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เป็นของขวัญของฝากของตอนพี่ตอนน้องได้เด้อค่ะ ราคาร้อยห้าสิบบาทมื้อนี้โปรโมชั่นจ้า อันนี้ก็สวยค่ะผืนนี้ก็สวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ร้อยห้าสิบบาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะวันนี้ค่ะลดพิเศษโปรโมชั่นนะคะ ค่ะรหัสห้าค่ะ ค่ะรหัสห้านะคะสีเขียวยอดตองนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะค่ะเนื้อผ้านิ่มนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มมากผ้านาโนเนี่ยค่ะน่าสัมผัสมากค่ะ ค่ะห่มแล้วติดใจค่ะซื้อแล้วซื้ออีกนะคะผ้าห่มนาโนพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ร้อยห้าสิบวันนี้ค่ะร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะวันนี้โปรโมชั่นนะคะ ค่ะโปรโมชั่นร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้รหัสสี่นะคะ ค่ะสีน้ำทะเลค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะน้องหมีนะคะน้องเป็ดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรอบโปรโมชั่นค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผ้าห่มนาโนนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเหมาะสำหรับเอาเป็นของฝากของตอนพี่ตอนน้องในเด้อจ้า ของฝากของขวัญค่ะ ค่ะผ้าห่มนาโนนี้สวยงามมากค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่โปรค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสีนี้ เขาเรียกว่าสีน้ำทะเลค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรค่ะ ค่ะสีนี้สีแดงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นผ้าห่มนะคะวันนี้ผ้าห่มนาโนคุณแม่โปรนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสีแดงรูปหัวใจนะคะ ค่ะถูกกับแพงก็แดงไว้ก่อนค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะราคาวันนี้เป็นผ้าห่มโปรพิเศษลดพิเศษนะคะค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะผ้าเต็มสองเมตรค่ะห่มได้สองคนค่ะ ค่ะบรรจุได้สองคนเด้อค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของฝากของต้อนพี่ต้อนน้องได้ของขวัญของฝากได้ค่ะอันนี้รหัสสามสีแดงนะคะท่านสนใจสีแดงก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะนาโนผืนใหญ่ค่ะ ค่ะนี่รหัสสองค่ะเป็นสีน้ำเงินสีกรมนะคะ ค่ะสีกรมรหัสสองค่ะนาโนค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ ค่ะวันนี้ราคาโปรโมชั่นค่ะราคาลดพิเศษนะคะ ค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยแปดสิบร้อยเก้าเก้าไม่ขายขายร้อยห้าสิบบาทวันนี้ โปรโมชั่นผ้าห่มค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากได้นะคะรหัสสองสีกรมค่ะสวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนาโนร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ